การขายเงินเชื่อหรือขายแบบเครดิตนะครับ ลูกค้าที่ต้องการจะ ซื้อแบบเงินเชื่อนะครับ ต้องเป็นสมาชิกของเราก่อนนะครับ ให้ไปที่จัดการสมาชิกนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะขอยกตัวอย่างจากสมาชิกที่มีในนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นนายนิปโป้นะครับ เป็นประเภทสมาชิกทั่วไปก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อันนี้เป็นข้อมูลทั่วๆไปของสมาชิกนะครับ ให้เลือกที่เครดิตครับ แล้วก็ ใส่วงเงินไปนะครับ สมมุติว่าเป็น 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ 30 วัน กดบันทึกครับ จะสังเกตว่าประเภทสมาชิกของนายนิโป้จะเป็นเงินเชื่อแล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปดูที่หน้าขายครับ สมมุติว่านายนิโป้นะครับมาซื้อสินค้านะครับ น้ำเก๊กฮวย 5 ขวดนะครับ เป็นเงินทั้งหมด 465 บาทนะครับ ต้องเลือกสมาชิกก่อนนะครับ เป็น สมาชิกนายนิโป้นะครับ นายนิโป้มาซื้อสินค้าทั้งหมด 465 บาทนะครับ ก็กดตัวเลือกชำระเงินครับ เป็นเงินเชื่อนะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดของลูกค้านะครับ เป็นเครดิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ใช้แล้วก็คงเหลือนะครับ ชำระภายในอันนี้ เรากำหนดไว้ที่ 30 วันนะครับ นั่นหมายถึงว่าวันนี้วันที่ 15 ลูกค้ามีระยะเวลาในการชำระเงินถึงวันที่ 15 เดือนหน้านะครับ ก็กดตกลงครับ สังเกตว่า เอกสารที่ปริ้นออกมานะครับ จะเป็นใบส่งสินค้ากับใบแจ้งหนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นใบกำกับภาษีนะครับ กด Finish ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการขายแบบเงินเชื่อนะครับ